IG อะไรกันไปด้วยก็ได้นะครับ ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน นะครับตรงนี้ผมขอ ฟอนต์เล็กกว่านี้หน่อย แล้วทั้งหมดนี้ผมขอให้ชิดขวา โอเค จริงๆแม่ค้าอ้อมตรงนี้นี่เราสามารถที่จะเอาขึ้นไปได้นะครับให้เป็นอยู่ทับเดียวกันจะได้ไม่ เลือกคุมไว้แล้วก็ เลกูล่าเป็นโบนซะ ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรโอเค แม่ค้าอ้อมโถแล้วผมก็เลื่อนลงมาหน่อย นะครับ กรณีอย่างนี้นี่คือคุณสามารถที่จะตัดต่อรูป คนเฉพาะไดคัตเนี่ยมาวางซ้อนกันข้างหลังอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับให้เป็น background หลายๆคน นะครับก็จะดูสวยสวยขึ้นนะครับกรณีนี้คือผมขอทำเป็นตัวอย่างอย่างนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับ เดี๋ยวผมขอดูนะว่ามีอะไรที่พอจะแนะนำ ได้อีกไหม น่าจะเพียงพอนะครับน่าจะเพียงพอที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเห็นเป็นตัวอย่างแล้วก็วิธีการทำงานนะครับ วิธีการตัดรูปวิธีการตรงนี้ crop ทั้งหมด crop รูปนะครับ crop รูปไหนบ้างอะไรเงี้ย crop รูปในส่วนของที่คุณต้องการเอาเฉพาะรูปจุดนี้อะไรเงี้ยแล้วคุณกด enter คุณก็จะได้เฉพาะรูปนี้นะครับนี่ผมกด Ctrl Z ก่อนนะ หรือ คุณต้องการ background มันดู plain ไปคุณอาจจะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์แล้วก็ noise เข้าไปนะครับ นี่ฮะกาวก็ดูมี ขรุขระขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย ก็ทำให้งานคุณรู้สึกว่ามี เอฟเฟกต์มี ในส่วนของ มิติมากขึ้นนะครับคุณก็ลองปรับดูว่าชอบแบบไหนนะครับนี่คือเทคนิคของโปรแกรม Pik นะครับ ส่วนโปรแกรมที่เหลือนะครับอันนี้ผมโปรแกรมที่ต่อไปคือโปรแกรม GIMP นะครับ GIMP นี่คือคุณสาม GIMP นะครับ GIMP 2 ไปดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับ GIMP กับโปรแกรม Paint ที่มากับ Windows นี่แหละตัวนี้นะครับ การทำงานคล้ายๆกันแต่ GIMP นี่จะมีตัวเลือกให้เยอะกว่ามีเครื่องมือให้เยอะกว่านะครับการทำงานก็คล้ายๆกันเลยนะครับสามารถที่จะ เลือกใช้งานได้นะครับหน้าตา GIMP ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ผมพยายามใช้โปรแกรม GIMP นะแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าอุปกรณ์มันใช้ยากแต่เท่าที่ผมใช้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นประมาณว่า ผมคัดลอก รูปมา เพื่อใส่ตัวหนังสือ เดี๋ยวนะผมขอนิวก่อน โอเค แล้วผมก็ paste อย่างนี้นะครับ ผมคัดลอกรูปมาเพื่อใส่ตัวหนังสือ ผมก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อย่างนี้แล้วผมก็ paste ก่อน หลังจากนั้นผมก็ ลากลงมาอย่างนี้ นะครับ แล้วผมก็ใส่ตัวหนังสือส่วนของ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อแล้วก็เอารูปนี้ไปโปรโมทผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ผ่านอะไรประมาณนั้น หลักการเดียวกับตัวนี้ครับผมก็เอามาพาสรูปใส่ตรงนี้แล้วผมก็ crop แล้วก็ใส่ตัวหนังสือเบอร์รหัสสินค้าเว็บไซต์แล้วเบอร์โทรใส่ติดรูปไปเลยเพื่อเวลาที่ผมมาไปโปรโมทแล้ว Google มาเก็บ Index อะไรเงี้ยเขาจะได้เก็บรูปนี้ไปแล้วลูกค้าบางส่วนเขาหาจาก Google เขาก็จะได้โทรหาผมเลยอะไรเงี้ยโทรหาแม่ค้าอ้อมเลยทันทีนะครับส่วนใหญ่โปรแกรม GIMP กับโปรแกรม Paint เนี่ยผมใช้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ sign out ออกก่อน นี่ครับจะโชว์ตัวอย่าง แสดงตัวอย่างให้เห็นว่า โปรแกรมเนี่ยผมใช้แค่นี้เอง ทำเป็น background ด้านหลัง นะครับแล้วก็รูปไปปะแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือเข้าไป ส่วนใหญ่ของ GIMP หรือ Paint เนี่ยผมใช้แค่นี้นะครับที่เหลือก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็นในส่วนของ Photoshop แล้วก็โปรแกรม แอป web app นี่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้คือส่วนของ Pix ตัวนี้นะครับก็ ลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่แต่ว่าเครื่องมือข้างไม้เครื่องมือเนี่ยส่วนของ GIMP เนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้นิดนึงเพราะว่า ยอมรับว่าค่อนข้างจะ ยุ่งยากในการใช้งานยอมรับอย่างนี้นะครับส่วนของโปรแกรม Pix เนี่ยเดี๋ยวผมได้สาธิตไปแล้วว่าการใช้งานก็จะง่ายกว่ากับโปรแกรม Photoshop นะครับก็ลองเลือกใช้งานดูสำหรับใครที่มีเงินหน่อยก็ซื้อ Photoshop มาก็ได้นะครับ หรือจะมีช่องทางอื่นแล้วแต่อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับคุณนะ หรืออีกตัวหนึ่งที่ง่ายหน่อยก็เป็นโปรแกรม Pix นะครับ สำหรับคำแนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆหรือคนที่ต้องการค้าขายออนไลน์ก็ ครั้งนี้นะครับผมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าผมอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเป็นอะไรที่ว่าแนะนำใหม่ๆมาให้ดูมาให้เห็นแล้วก็ให้ทำตามกันนะครับสำหรับครั้งนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย